พัตสั้นๆนะครับประมาณ3ฟุตเนี่ยนะครับถ้าเป็นเวลาไปเล่นจริงเนี่ยก็ถือเป็นบางคนก็จะบอกระยะขาสั่นนะฮะก็คือมันมีโอกาสลงกับไม่ลงนะครับจริงๆแล้วผมมีเทคนิคในการที่จะทำให้มันลง สวัสดีครับผมโปรชาวรัตน์เขมรัตน์ครับ สิ่งที่ผมทำ ไปสักครู่นี้นะครับก็คือเป็นการซ้อมพัตโดยตั้งลูกไว้รอบหลุมนะ10 ลูกนะ หน้าที่ของนักกอล์ฟก็คือจะต้องพยายามพัตให้ลงนะทั้ง10 ลูกนั้นนะครับ โดยที่ มันมีที่มาครับว่าการพัตกอล์ฟที่ดีที่จะได้ประโยชน์เนี่ยนะครับก็คือท่านจะต้องพัตไกลนะพัตไกลมาให้ใกล้หลุม ใกล้หลุมที่ผมว่าเนี่ยก็คือประมาณไม่เกิน3ฟุตนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิน3ฟุตขึ้นไปเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะไม่ลงเนี่ยมันก็จะมีสูงขึ้น นะแต่ถ้าเกิดว่าพัตในระยะ3ฟุตเนี่ยนะครับมันควรจะต้องลงเนี่ยประมาณ 80% นะถ้าเป็นพวกนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยเขาก็ต้องลงนู่นเลยครับเกือบ 100% เลยแต่ถ้าเป็น มือที่ยังไม่ถึงนักกอล์ฟระดับโลกเนี่ยนะครับขอแค่ลงประมาณนะครับ 80% นั่นก็คือ10 ลูกลง8 ลูกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ถ้าเกิดซ้อมบ่อยๆนะครับซ้อมหลายๆกับบรรยากาศนะหลายๆสภาพของกรีนนะของหลุมนะ ไม่ใช่อยู่ซ้อมอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับอย่างเดียว ซึ่ง เราอาจจะต้องดีไซน์ครับว่าถ้ามันไม่มีหลุมนะจะเอา ทีตั้งลูกปักนะครับแล้วก็พัดให้ชนก็ได้นะครับชน ทุกครั้งเนี่ยนะครับ10 ลูกชน8 ลูกนั่นก็คือ 80% นะ <laughs> การพัดระยะขนาดนี้นะครับ มัน ถ้าใจไม่นิ่งนะครับแล้วก็สโตรกที่ไม่แข็งแรงพอเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะไม่ลงได้นะครับเพราะฉะนั้น เทคนิคพวกนี้นะครับผมสามารถที่จะ ช่วยทำให้ท่านเกิดการเรียนรู้ได้ ระยะสั้นๆนะขนาดนี้นะครับเป็นระยะที่นะบีบหัวใจ นะจริงๆแล้วมันมีเทคนิคครับ ครับ